สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสียเบียร์ดั้มซิ่งครับผมวันนี้ รถแรงเกมครับพี่น้อง รถแรง เกมได้ไงครับ นี่ โอ้ผมไม่อยากจะคิดเลยพี่น้อง หมดครับหมดสภาพเลยครับนี่ ตัวแรงของเรา โอ้ไม่ไหวไม่ไหวพี่น้อง โอ้เรียบร้อยเลยครับ งานนี้นี่ ยับเลยครับพี่น้อง โอ้ ไม่ไหวบอกไหวครับนี่ ตายแล้ว รถแรง เกมได้ไงวะ หมดเลยครับ พี่น้องเอ้ย ผมไม่อยากจะคิดเลย จมครับ ไม่เหลือแม้แต่ ร่องรอยครับพี่น้อง โอ้ ดูครับ มันเกือบขึ้นแล้วนะครับแต่พอดีข้าวมันเยอะพี่น้อง ข้าวมันเยอะครับดู โอ้ย เอิดเอิดไปไถนั่น เอิด ไปไถ ไปยัง ฮะ เอาดาวจอบมาพี่หน่อยเด้อ เออ โอ้เรียบร้อยเลยครับ น้ำมันเยอะพี่น้องปีนี้เหมือนที่ผมบอกไปครับ ก็ ขนาดตรงนี้นี่ผมเคยเกี่ยวทุกปีนะพี่น้อง เกี่ยวทุกปีครับแต่ว่าไม่รอดครับ มันเกือบขึ้นแล้ว แต่มันก็ไม่ขึ้น โอ้ เกมครับทำไงดีครับพี่น้องใครมีความรู้ก็ แนะนำคอมเมนต์มาหน่อยนะพี่น้องนะ ฝั่งนี้ไม่ไม่จมเท่าไหร่ครับ แต่ฝั่งนั้นนี่ หนักเอาเรื่องครับพี่น้อง ดีแต่ว่าเครื่องยังอยู่บนครับเพราะว่ามันจมปุ๊บ มันทรุดลงปุ๊บผมดันขึ้นไปแล้วมันไม่พ้นครับตูดตูดมันหย่อนลงหย่อนลงเรื่อยๆผมก็เลยหยุดครับ เพราะว่า เดี๋ยวเครื่องมันจะแช่น้ำลึกกว่านี้มันมีน้ำอันตรายนะพี่น้องนะ อันตรายครับต้อง เซฟครับ โอ้ ยับเลยอะแรง งานเข้าครับนี่ครับ ผมไม่มีเวลาไปถ่ายให้พี่น้องดูหรอกไกลๆนะครับพี่น้องรถจมรถติดลมผมไม่มีเวลาไปครับ นี่เอารถตัวเองเนี่ยติดลมเลย ขำๆครับแต่มันไม่ขำนะพี่น้องไม่มีใครอยากให้จมหรอกครับคือ สุดวิสัยจริงๆครับ ตรงนี้น้ำมันเยอะแล้วเออมันเป็นดินดินทรายกะทิด้วยครับนี่ ดูง่ายๆเลย นี่มันเป็นทรายกะทิครับพี่น้อง ปั๊ม โอ้ปั๊มนี่ มิดเลย ยับเลย ดูอ่ะ ติดเครื่องปุ๊บน้ำ โดนสะพานครับกระเด็นขึ้นมาอีกอู้ ได้เลย เดี๋ยวพาไปดูข้าวบนอุ้มครับพี่น้อง ข้าวมันเยอะครับถ้าข้าวมัน มันไม่เยอะนะยังไงมันก็ขึ้นครับ นี่มันทรุดลงไปปุ๊บรถมันฟรีครับรถมันฟรี มันก็เลยไม่ขึ้นครับ ดูข้าว ข้าวมันเกือบเต็มอุ้มแล้วครับนี่เห็นไหม โอ้เละหมดเลย รถผมดูอะ น้ำกระเด็นขึ้นมาสภาพ ดูไม่ได้เลย อู้อะไร ไม่น่าเลย ไม่รู้ว่าใครจะมาช่วยผมหน่อย พี่น้อง โอ้ เรียบร้อยเลยครับ ยับเลย โอ้อันตรายครับปีนี้แย่มากครับ สภาพดินนี่โอ้ ดู ก็ถือว่า เอ่อลึกพอสมควรนะครับ จมลึกพอสมควร ผมส่งขึ้นมาแล้วครับมันนู่น มันเอียงมาจากตรงนู้นแล้วครับ ว่าเนี่ยผมเหลือแค่หน้าสุดท้ายเองพี่น้องนี่เหลือแค่หน้านี้สุดท้ายกลับไปหน้าเดียวเองครับเนี่ย เขาบอกว่าหน้าเดียวเสียวทั้งวันครับบอกเลย เหลือแค่หน่อยเดียวครับ ผมก็ดัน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 ขึ้นมา นู่นครับ มันทรุดลงจากนู่นครับปูดผมก็ดันมาเรื่อยครับดันมาดันมาดันมา เบี่ยงออกไปเรื่อยเบี่ยงไปเรื่อยสุดท้าย เธอก็ทิ้งฉันไปครับพี่น้องโอ้ ยับเลยครับ ไม่รู้ว่าจะเอาขึ้นยังไงทีนี้ผมไม่ค่อยเก่งเลยพี่น้องเอ้ย ที่ ปัญหามันก็ ที่สำคัญเลยครับ ตอนนี้น้ำมันน้ำมันถึงสายพานแล้วครับ จำไว้นะครับถ้า น้ำถึงสายพานแล้วรถจะช่วยตัวเองไม่ได้นะพี่น้องนะ รถจะช่วยตัวเองไม่ได้เพราะว่าผมเคยเจอมาแล้วครับ พอน้ำถึงสายพานปุ๊บ มันจะลื่นครับ สายพานมันจะลื่นมัน มันจะขับปั๊มตัวเองไม่ไปครับแล้วรถจะไม่มีแรงขึ้นเลย นอกจากว่าเราจะหาตัวช่วยมาดึงครับ หาตัวช่วยมาดึงแล้วก็ เอ่อ พอหาตัวช่วยมาดึงปุ๊บ ถ้าให้ดีนะเราต้องทำคันรอบครับทำคันรอบแล้วก็เอาน้ำในส่วนตรงนี้เนี่ยเอาน้ำในส่วนนี้เปิดออกครับ เปิดออกเพื่อให้สายพานแห้งครับให้สายพานแห้งพอสายพานแห้งปุ๊บ ยังไงก็ขึ้นครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แน่นอนครับ แบบนี้ก็ แย่ครับพี่น้องแย่ ตอนนี้ก็รถจมนะพี่น้องนะ รถจมแต่ทั้งทั้งลูกน้องผมทั้งเจ้าของนาครับ หายหมดเลยครับพี่น้อง เหลือผมคนเดียว โอ้ กำเวรหน้านาย ทำไงนี่ เหลือผมคนเดียวครับ เอาขึ้นได้ไหมนี่ แต่นะครับพี่น้องถ้า ถ้าผม ไม่มีข้าวครับถ้าไม่มีข้าวในอุ้มนี่แค่นี้ผมบอกเลยครับว่า ขึ้นครับยังไงก็ขึ้นครับ ดันสองครั้งแค่นั้นแหละครับ กระเด็นเลยครับ ไม่ใช่รถกระเด็นนะพี่น้องนะสายพานครับกระเด็นขาดครับ <laughs> แกวเอลเอล ไม่ต้องซีเรียสครับ ก็ อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เสมอครับมีจมมีติดหล่มบ้างก็ธรรมดาครับโทษเจ้าของนาไม่ได้ครับเพราะว่า ก็นาเคยเกี่ยวทุกปีครับเราจะไปโทษเจ้าของนาว่า เอ้าทำไมรถผมติดไม่ได้นะพี่น้องนะโทษเจ้าของนาไม่ได้ มันต้องดูที่ลูกน้องเราด้วย เพราะว่าคนขับน่ะรู้อยู่แก่ใจว่าดินน่ะ ดินน่ะมันจมหรือไม่จมครับเวลาเราขับนี่อย่างอย่างผมนี่ผมรู้นะครับว่ามันจะจม แต่ว่า ผมก็ให้ลูกน้องผมเช็คเช็คแล้ว เช็คแล้วว่ามันพอลงได้ครับผมก็เลยลงแต่ว่า มันมีที่ที่มันแบบลมลมมากๆเป็นบางจุดบางจุดครับซึ่งเราก็ไม่อาจเช็คได้ทุกจุดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ผิดพลาดกันไปก็ไม่เป็นไรครับแค่นี้ ผมไม่ซีเรียสครับ เดี๋ยวถ้า ดึงไม่ขึ้นก็เดี๋ยวผมจะเอารถของปลาเหลาครับมาดึง ถ้าดึงไม่ขึ้นผมก็จะเอาสองร้อยมาครับไมโครสองร้อยมา เอาไมโครสองร้อยมาก็นู่นนะครับยืนอยู่บนโคกนั่นแหละ ใช้สลิงยาวครับ นี่คุดนี่ออกนะ <laughs> ลูกน้องผมมาแล้วครับโอ้แว่นดำอีกโอ้แก้วเลยนะ พี่น้องนะ เออนี่นี่เอาเหนียวกัน อืมโกยเลยสับเลย สับเลยขางไหม เออโกยมา นั่นแหละโกยมาปั่นใหม่ทั้งหมด ฝั่งนี้ครับติดหนักครับ มิดล้อเลย โอ้ ยกเฟี้ยงก่อนวะยกเฟี้ยงมา มือดึงที่เราแข้งนี่เหรอ
มันเห็นเห็นมันข้างกันไป
อ๋อเออเอาจัดไปเอางานงอกครับพี่น้อง โอ้นู่นครับฝั่งนู้นลั่นแล้วครับเสียหวังลั่นแล้วครับนู่น รถเข็นข้าวผมครับนู่นลั่นแล้วลั่นรอเลย มันบอกว่าเมื่อไหร่จะมาครับมันสงสัยมันไม่รู้มั้งว่ารถจม บอกว่าเมื่อไหร่จะมาครับที่ไหนได้ทางนี้นะครับ เละหมดแล้วครับนี่ เล่นขี้แล้วครับมีน้ำด้วยพี่น้องอันตรายครับอันตราย ไม่ไหวเลย ทำไงดีพี่น้องเอ้ย เอาก็ เดี๋ยวเราชมตอนมาดึงนะพี่น้องนะเดี๋ยวเราชมตอนมาดึงตอนเราเคลียร์พื้นที่เสร็จเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเสียเบียร์ดัมซิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวอัปเดตให้ชมกันเลยครับนี่ ขนาดเราจอดไว้นี่มันมันยุบลงไปเรื่อยๆนะพี่น้องนะเห็นไหมตอนนี้สายพานเกือบมิดแล้วครับนี่ มันจะยุบยุบลงไปเรื่อยเพราะว่าข้าวมันหนักครับ ก็เอา bye bye ครับพี่น้องครับ bye bye